เดี๋ยวเอาไปตัดลง
โอเคโอเคพร้อมไหมคะโอเค
เดี๋ยวเราไม่ได้เลยนะคะให้แนะนำตัวนิดนึงค่ะ
เลยค่ะเลยค่ะ โอเคค่ะไปเลยค่ะ
ครับผมเอาเอาเลยเหรอครับ <laughs> สวัสดีครับผมกัตนะครับบ๊อบภูจันทร์สุวรรณนะครับ เป็น club manager นะครับของที่ Anytime Fitness ExchangeTower ครับ ก็โอเคครับ <laughs> ก็เดี๋ยวโดยเป็นพื้นที่โดยรวมครับของ Anytime Fitness ของเรานะครับ ก็จะเป็นคลับขนาดกลางครับ โดยพื้นที่ของที่ ExchangeTower นะครับ จะอยู่ที่ เจ็ดร้อยห้าสิบ ตารางเมตรนะครับ อุปกรณ์ของเราทั้งหมดจะใช้เป็นของ Technogym ครับ ในส่วนของตัววัดมวลร่างกายครับสำหรับลูกค้าที่จะสามารถวัดได้ตลอดครับ ไม่ได้มีค่าใช้จ่ายอะไรจะไปใช้ของตัว Evo ครับ จะอยู่ในด้านนี้เลย ในส่วนของตัวฟิตเนสนี่นะครับ อันนี้เลย จะใช้เป็นในส่วนของ Evo ครับ ตัวนี้จะใช้เป็นตัวแอปพลิเคชันครับ ไม่ต้องปริ้นกระดาษออกมา เวลาลูกค้าวัดมวลร่างกายเสร็จเนี่ย มันจะเด้งเข้าไปอยู่ในแอปพลิเคชันของลูกค้าเลย เป็นลูกค้าของทางเราก็จะสามารถโหลดแอปแล้วก็ใช้ตัวนี้ได้ฟรีเลยครับ ไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับ ต่อเลยใช่ไหมครับ ก็ในส่วนของพวกอุปกรณ์ครับ ก็จะแบ่งโซนชัดเจนครับ ในส่วนด้านนี้จะเป็น machine ครับ เป็นตัว machine ก็คือเขาจะล็อกมุมไว้หมดแล้ว ก็เหมาะสำหรับมือใหม่ แล้วก็สำหรับลูกค้าเก่าก็สามารถเล่นได้ปกติ คนที่ออกกำลังกายก็ใช้ได้ปกติเลย เครื่องมันจะล็อกมุมไว้เฉยๆในแต่ละเครื่องครับ สมมติให้ดูเครื่องหนึ่งแล้วกันครับ ตัวนี้ครับ ตัวนี้จะเป็น leg extension ครับ ก็คือเล่นในส่วนของหน้าขาครับ ผมจะมี subject ให้นะครับ อันนี้เป็นตัว Coach Beat ครับ จะเป็น personal trainer ของทางสาขา ExchangeTower นะครับ ก็อย่างที่เห็นครับ พวก machine แบบนี้มันก็จะเป็นแค่ในเรื่องของการปรับมุมครับ แล้วก็สามารถที่จะเล่นได้เลย ออกกำลังกายได้เลย แค่นั้นเลยครับ ประมาณนี้ก็ในส่วนของจริงๆแล้วอะครับ การที่ว่าจะมีเทรนเนอร์หรือไม่มีเทรนเนอร์เนี่ย มันอยู่ที่ความพึงพอใจของลูกค้าด้วยสอแต่ว่าโดยหลักปกติแล้วเนี่ยของเทรนเนอร์เนี่ยเขาจะมีการ on floor อยู่แล้วครับ ก็คือจะยืนอยู่ตามจุดต่างๆของเครื่อง ลูกค้าที่ออกกำลังกายยังไม่เป็นหรืออะไรเงี้ยสามารถสอบถามได้ตลอดเวลา เพียงแต่ว่าในส่วนเนี้ยเทรนเนอร์เขาอาจจะไม่ได้มาดูแลเราทั้งชั่วโมง ถ้าไม่ได้มีการส่วนตัวเป็นเอ่อการ train แบบ one on one แค่นั้นเองครับ แต่ถ้าเกิดอย่างเช่นวันนี้เราเดินเข้ามาเอ้ยพี่เล่นเครื่องนี้ไม่เป็นมีเทรนเนอร์ประจำอยู่ตามจุดสามารถสอบถามได้ว่าเครื่องนี้เล่นยังไง ออกกำลังกายเบื้องต้นควรออกยังไงตรงนี้แนะนำได้ปกติเลยครับ ประมาณนี้ โอเคครับ ก็ในส่วนที่เป็นโซนนี้ครับ มันจะเป็นในส่วนของพวกเรียกว่า cardio ครับ เป็นในส่วนของการ cardio ก็ แบ่งไปครับ อันนี้จะเป็นส่วนของ cardio ครับ จะอยู่ในแนวนี้เลยเรียงยาวไป ประมาณนี้ครับ มีเป็น elliptical ครับ พวกนี้แล้วก็เป็น treadmill ครับ treadmill ลู่วิ่ง ตัวนี้เป็นเคมิลเดินขึ้นเขา ก็เป็นจักรยานครับ มีทุกรูปแบบเลย แล้วก็หลักของเราจะมีเป็นเคเบิลใหญ่ครับหนึ่งตัว ตัวนี้จะเป็นตัวเคเบิลใหญ่ multi ครับ แล้วก็มีเป็นในส่วนของเคเบิลเล็กอยู่สองตัวด้านใน อันนี้ของทุกคลับจะมีเหมือนกันนะครับ ในพวกอุปกรณ์ทุกอย่าง โซนสีม่วงแบบนี้ครับ โซนสีม่วงแบบนี้จะเป็นโซน functional ครับ ก็คืออุปกรณ์ functional ทุกอย่างที่ไม่ใช่พวก weight อะไรพวกนี้จะอยู่ด้านนี้ แล้วก็มีคลาสครับเป็น small group เล็กๆ ที่จะเป็นทางเทรนเนอร์เนี่ยเขาจัดคลาสมาสอนให้อยู่แล้ว ตัวนี้จะรวมทั้งหมดนี้จะรวมอยู่ใน Membership เลยนะครับ ไม่ได้มีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมนะครับ ดีครับ ก็โซนด้านในครับ อันนี้ก็จะเป็นพวก rack อยู่ด้านนี้หมดเลยครับ rack อยู่ด้านนี้ ลูกค้าสามารถ adapt ได้ครับ มาเล่น ก็ด้านในนี้เป็น free weight ครับ พวก free weight plate load อยู่ด้านใน ด้านนี้จะเป็นห้องคลาสครับ จี เอ็กซ์ Group จะเป็นคลาสของ Les Mills ครับ จะอยู่ด้านใน ด้านในนี้หมดเลย ครับผม ก็ อุปกรณ์ด้านในครับ ที่เราใช้มันก็จะเป็นของ ตัว Les Mills เลยนะครับ ตัว Smart ที่เราใช้ในพวกของ Body Pump อะไรพวกนี้ครับ จะใช้เป็นตัว Les Mills เลย ของเราก็จะมีคลาสครับ Body Pump Body Combat Body Step ครับ โยคะ ซุมบ้าครับ หลัก ประมาณนี้ ส่วนในพวกของตารางคลาสของแต่ละสาขาครับ ก็ลูกค้าสามารถดูที่หน้าคลับของแต่ละสาขาก็ได้ หรือจะเข้าไปดูในเพจก็ได้ครับ จะมีตารางคลาสของเราของแต่ละสาขาเนี่ยลงไว้ให้หมดแล้ว ประมาณนี้เลยนะครับ ในห้องคลาส ก็คร่าวๆจะเป็นประมาณนี้ครับ แล้วก็ถ้าเป็นของเราจะมีเป็น ห้องอาบน้ำแล้วก็ล็อกเกอร์จะอยู่ด้านใน แต่ว่าน่าจะมีลูกค้าใช้อยู่ก็ ได้เข้าไปดีกว่า ครับผม ก็อย่างที่เห็นครับหลักๆของเราอุปกรณ์มันจะใช้เป็น Technogym หมดเลยครับ ก็ ของ Technogym ก็เป็นแบรนด์ดังระดับโลกอยู่แล้วครับอิตาลีครับ แล้วก็ เหมือนที่โรงแรมห้าดาวใช้หรือว่าฟิตเนสแบรนด์ชั้นนำใช้เลย ของเราใช้แบบเดียวกันเลยครับ ประมาณนี้ครับในส่วนของตัวฟิตเนส
ถ่ายรูปคุณไรอันใช่ไหมคะ
โอเค เรียบร้อยแล้วครับ ขอบคุณครับ